ว่าไง ว่าไงลูกทำอะไรลูก ทำอะไรครับ อืมทำอะไรทำอะไรลูก อาการยังไงเนี่ยเราอะ ยังไง หนอ เฮ้ยยังไง
แก้วมึงไม่เหลือเพื่อแพ้คนอื่นเลย อุ้ยเอเนจีมันพุ่งว่ะตอนเนี้ย
แก
บอกกูไม่เห็นไง มันเป็นกลยุทธ์ไง ก็ดูว่าไอ้พี่สั่งตอนไหนผมก็รอหน้าบ้านตั้งนานเนี่ย
แก
พี่อุตส่าห์รอหน้าบ้านตั้งนานนะกว่าจะได้กินเนี่ย
แก ไหนไหนอยู่ไหน
โอ้ย ร้อนจังเลย เดี๋ยวพาพี่มาชดเชยค่ากาแฟ
เกื้อ
เมื่อกี้ไม่ได้กินไม่ใช่เหรอ
หาอะไรลูกหาอะไร
ตอนนี้อยากแดก
หาอะไรครับหาอะไรครับ
เฮ้ยผมเลี้ยง
ลูกกระรอกอายุหนึ่งเดือนนะครับชื่อเกื้อหนุนครับ เกื้อหนุนครับ
เออหยิบเลย เฮ้ยหยิบให้มันเยอะๆซื้อซื้อซื้อเบียร์
อืมอืมนี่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  กำลังหิวเลยครับเพื่อนๆ แหมสบายจริงๆดูท่านอน อย่างกับตุ๊กตา เกื้อ เกื้อ เกื้อหนุน เกื้อหนุนลูก เกื้อหนุน เกื้อ เกื้อหนุนลูก เกื้อ เกื้อ เกื้อหนุนครับ เกื้อ เกื้อหนุนครับ ว่าไง กินนมไปแล้วเนี่ยไม่เอาอะไรแล้วใช่ไหม ฮะลูกอ่ะ โอเคนะครับ <laughs> ความสุขของแกแล้วครับ ความสุขของน้องก็แล้วครับ เกื้อ หนู เกื้อ เกื้อ เกื้อหนุน เกื้อหนุนลูก เกื้อหนุนลูก เอ้ย ไม่ยอมตื่นนะครับ หนูลูก เอา เอา เฮ้ย อุ้ย โอ้โห พ่อปลุก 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 ขอโทษ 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 <laughs> เมื่อกี้แกล้งให้ดูไปแล้วนะครับ นะ กำลัง กำลังเขิมใหม่นะครับ นะ เมื่อกี้สะดุ้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าน้องตุยนะครับผม น้องไม่ได้ตุยนะครับ น้องเพลินนะครับ นะ เกื้อหนุนนะครับ เกื้อหนุน เวลานอนเนี่ยนะครับ โอ้ เพลินจริง แล้วถ้าเอาขวดนมจิ้มด้วยนะครับ เรียบร้อย หลับยาวนะครับ คาอยู่อย่างนั้นเลย นะครับ